เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำเอาผิดผู้กักตุนหรือฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ค้ากำไรเกินควร ดำเนินคดีลงโทษขั้นสูงสุด นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยกรณีการแก้ปัญหาราคาหมูในประเทศค่ะว่าภาพรวมของการแก้ปัญหาหมูนั้นทุกฝ่ายทราบแล้วว่าปริมาณหมูในระบบขาดแคลนโดยต้องดำเนินการร่วมกันหลายกระทรวงและนายกรัฐมนตรีได้เข้ามาช่วยสั่งการโดยต้องเร่งเพิ่มปริมาณหมูในระบบเพื่อให้ความต้องการและการผลิตมีความสมดุลมากขึ้นส่วนอาหารสัตว์ที่เป็นต้นทุนสำคัญในการเลี้ยงหมูมีความเห็นว่าควรปรับลดภาษีวัตถุดิบบางส่วนซึ่งเป็นหน้าที่กระทรวงการคลังพิจารณาในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งดำเนินการในเรื่องการสั่งห้ามส่งออกหมูเป็นการชั่วคราวติดตามการขายหมูตั้งแต่หน้าฟาร์มและกำหนดทิศทางราคาไม่ให้เข้าข่ายการค้ากำไรเกินควรหรือฉวยโอกาสสำหรับผู้ฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้าหรือค้ากำไรเกินควรนะคะให้ดำเนินคดีโดยเคร่งครัดและที่ปรากฏเป็นกระแสข่าวว่าอาจจะมีการกักตุนเนื้อหมูในประเทศขณะนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเป็นแกนสำคัญในการเข้าไปตรวจสต็อกร่วมกับกรมปศุสัตว์และพาณิชย์จังหวัดหากพบว่ามีการกักตุนสินค้าหรือว่าฉวยโอกาสขึ้นราคาจะมีการดำเนินคดีลงโทษขั้นสูงสุดหากพบการกระทำผิดนะคะขอให้ประชาชนช่วยแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ลงไปตรวจสอบทันทีค่ะ ส่วนเรื่องไก่ได้มีมติให้เป็นสินค้าควบคุมซึ่งทางกกร.มีมติไปแล้วจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้าขณะนี้ในภาพรวมสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันที่จะต้องขออนุญาตจากกรมการค้าภายในหากมีการปรับขึ้นราคานั้นกรมการค้าภายในยังไม่อนุญาตให้ปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดโดยนโยบายตนให้ไว้ชัดเจนว่าต้องตรึงราคาไว้ให้มากที่สุดแต่ทุกฝ่ายต้องอยู่ได้ด้วยความเป็นธรรมและถ้าใครทำผิดกฎหมายละเมิดข้อตกลงหรือว่ากักตุนฉวยโอกาสค้ากำไรเกินควรให้ผู้มีหน้าที่ดำเนินคดีและให้ลงโทษขั้นสูงสุดค่ะ ต่อกันที่พลเอกประวิตรนะคะลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายแก้ปัญหาน้ำแล้งดูการบริหารจัดการน้ำภาคเหนือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและคณะได้เดินทางไปปฏิบัติราชการพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำภาคเหนือได้แก่การพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่เวียงหนองหล่มและโครงการขุดลอกหนองมโนราโดยรับฟังการบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของจังหวัดจากนั้นรับฟังภาพรวมการบริหารจัดการน้ำของประเทศและภาคเหนือจากสทนช.
โดยพลเอกประวิตรได้มอบนโยบายที่สำคัญเน้นให้สทนช.เร่งจัดทำและศึกษาแผนแม่บทพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูเวียงหนองหล่มให้เสร็จโดยเร็วพร้อมกำชับให้เร่งปฏิบัติตามแผนงานให้เสร็จทันเวลาเพื่อแก้ปัญหาด้านแหล่งน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอย่างทั่วถึงต่อไปค่ะจากนั้นพลเอกประวิตรและคณะได้เดินทางไปตรวจติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานการขุดลอกหนองมโนราและได้พบปะประชาชนที่มาต้อนรับและกล่าวขอบคุณพลเอกประวิตรและรัฐบาลที่สนับสนุนโครงการดังกล่าวซึ่งชาวบ้านจะได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงสามารถบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงบ่ายค่ะพลเอกประวิตรได้เดินทางไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงรายเพื่อพบตัวแทนเกษตรกรชาวสวนลำไยแปดจังหวัดภาคเหนือและรับทราบความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อราคาผลผลิตตกต่ำปัญหาการส่งออกรวมทั้งผลผลิตที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติพร้อมทั้งได้รับมอบหนังสือขอเยียวยาผู้ปลูกลำไยจากตัวแทนเกษตรกรโดยมีความยินดีที่จะนำข้อเสนอในครั้งนี้ไปผลักดันให้ได้รับความช่วยเหลือและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนลำไยต่อไปค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญและมีความห่วงใยอย่างยิ่ง ปิดท้ายกันที่ปปป.จ่อฟันสองเจ้าหน้าที่ปน.เอราวัณและยี่ปั๊วทุจริตสลากกินแบ่งรัฐบาลพบหลักฐานชี้ชัดเตรียมขยายผลดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.เปิดเผยถึงการนำกำลังตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าจับกุมและตรวจค้นที่ปน.เอราวัณจังหวัดเลยพร้อมยึดของกลางเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน สองแสน เล่มมูลค่าเกือบ สามสิบ ล้านบาทเมื่อวานนี้ว่าเบื้องต้นพบหลักฐานสามารถเอาผิดดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์สองคนในข้อหาฐานความผิดทุจริตประพฤติมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และเรียกรับสินบนตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่หากหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงผู้ใดก็จะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์ส่วนผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่หรือว่ายี่ปั๊วจำนวน สิบ รายขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่กองสลากว่ามีเส้นทางการรับส่งสลากไปจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นมาตรการของกองสลากหากพบผิดก็จะมีการยึดหรือว่าตัดโควต้าสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย สำหรับการสอบสวนนะคะตำรวจพบว่าที่ทำการไปรษณีย์แห่งนี้จะมีสลากถูกส่งมางวดละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กล่องค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ค่าคัดแยกกล่องละ สองร้อย บาทแต่หนึ่งเดือนมีสองงวดทำให้มีรายได้จำนวนมากอีกทั้งแผนประทุษกรรมดังกล่าวนะคะพบว่าการกระทำเช่นนี้มีอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลเอาผิดต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.